ไปเบิ่งกันต่อครับเรื่องของสุขภาพกันนะครับเนื่องจากที่วันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมามีการ kick off ครับเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนนั่นเองนะครับนำร่องอยู่สี่จังหวัดคือจังหวัดแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีและก็จังหวัดนราธิวาสที่มีการ kick off กันไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เขามามีบทบาทสำคัญนั่นคือเรื่องของระบบดิจิทัลครับระบบบริการที่มีคุณภาพตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของคนในประเทศรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ภาพของพลุที่จุดขึ้นบนท้องฟ้ารอบๆหอโหวตอย่างยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมทั้งมวลชนซึ่งประกอบด้วยประชาชน พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด คน ได้ชูบัตรประชาชน พร้อมมือถือแกว่งไปมาประกอบเพลง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เป็นภาพที่แสดงถึงสัญญาณ Kick off โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ คณะรองนายกรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่และใกล้เคียง หัวหน้าส่วนราชการ บุคลากรสาธารณสุข ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ลานสาเกตนคร หน้าหอโหวตร้อยเอ็ด อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นการแสดงพลังความพร้อมและจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบสาธารณสุขไทย ในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย มีระบบบริการที่มีคุณภาพ ตอบสนองต่อปัญหา และความต้องการที่แท้จริงของคนในประเทศ
นโยบายนี้เนี่ยมันเป็นการยกระดับนะครับแล้วก็ปรับระบบใหม่ทั้งหมดเนื่องจากเรามีเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเป็น digital health เข้ามามาช่วย มันมีเอาเทคโนโลยีมาเชื่อมข้อมูลนะครับโดยเฉพาะข้อมูล สุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับที่เราเรียกว่า เป็น personal health record เนี่ยนะครับสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด ประวัติการรักษาประวัติการแพ้ยาต่างๆอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับและมีข้อมูลที่เราเชื่อมระบบของผู้ให้บริการที่เราเรียกว่า provider ไอ ดี เนี่ย จะต้องมีแสดงตัวตนที่ชัดเจนนะครับนั้นผู้ให้บริการแล้วแล้วก็ผู้รับบริการเนี่ยมีฐานข้อมูลที่เชื่อมโยงได้ทั้งหมด เราเองเปิดนำร่องสี่จังหวัดนะครับในจังหวัดที่มีความพร้อมที่สามารถเชื่อมโยงได้ทุกโครงข่ายหมายถึงว่าทั้งภาครัฐและเอกชน
นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ได้ยกระดับหน่วยบริการให้เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการจัดบริการสุขภาพแก่ประชาชน อาทิประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ การออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัล ใบสั่งยาและใบสั่งแลบออนไลน์ การแพทย์และเภสัชกรรมทางไกล การนัดหมายออนไลน์ ส่งยาและเวชภัณฑ์ที่บ้านผ่าน Health Rider และการส่งยาทางไปรษณีย์ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สู่โครงการ สามสิบ บาทอัปเกรด ยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ
นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเรามีมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังใช้อยู่ แต่พอยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เราก็อยากจะปรับ ใช้ให้ดีขึ้นนะคะ โดยมีการเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา มีในเรื่องของข้อมูลที่สามารถเก็บรวบรวมได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาสมควรแก่เวลาที่จะทำให้ สามสิบ บาทเนี่ยจุดที่ยังมีข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยทำให้มันดีขึ้นให้ประชาชนได้สะดวกในการใช้มากขึ้นนี้แล้วก็ plan มาตั้งแต่ตอนที่เราปราศัยหาเสียงแล้วนะคะว่าเราต้องยกระดับตรงนี้ขึ้นให้ให้ดีที่สุดค่ะ วันนี้ก็ได้ได้การตอบรับดีมากนะคะ เรามาเรามีจังหวัดนำร่องสี่จังหวัดนะคะ วันนี้ก็มาที่ร้อยเอ็ดก็ถือว่าทุกทุกคนทุกที่ที่ไปเนี่ยเตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูล แล้วก็วิธี process ต่างๆนี่ได้อย่าง แน่นหนามาก
โดยการดำเนินการจะนำร่องใน สี่ จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดแพร่ เพชรบุรี นราธิวาส และร้อยเอ็ด สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.จะมีการติดตามผลการดำเนินงานในเรื่องของปริมาณคนไข้ คุณภาพการให้บริการ ความสะดวกสบาย ถ้าประชาชนติดขัดในเรื่องของการใช้บริการ สามารถสอบถามได้ที่สายด่วน สปสช. หนึ่งสามสามศูนย์ จะช่วยให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ในระยะเปลี่ยนผ่านในระยะที่ดำเนินการเนี่ยท่านติดขัดตรงไหนท่านโทร call center เราได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นว่าเอ๊ะไม่ค่อยเข้าใจนโยบายคำว่าบัตรประชาชน ใบเดียวรักษาทุกที่แปลว่าอะไรไปที่ไหนได้บ้าง ท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าจะนัดคุณหมอทำยังไง จะใช้แอปพลิเคชัน หมอพร้อมจะใช้แอปพลิเคชันนู้นแอปพลิเคชันนี้เราก็ให้บริการได้หมดเพราะฉะนั้นตัวนี้จะปิดจุดอ่อนในการที่ช่วงเปลี่ยนผ่านและต้องช่วงขยาย ของระบบต่างๆเข้าไป ก็เชื่อว่าจะทำให้ระบบเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว จะช่วยให้คนไทยทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพได้ทุกที่ ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการดำเนินชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไป วิเลศภูมิผักแว่น วิเชษปนัดตังถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด